สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโปเล่ครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราขึ้น back swing นะครับเราควรจะขึ้นมากนะครับขึ้นน้อยหรือขึ้นขนาดไหนดี เป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมมีวิธีนะครับที่จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับได้ใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการหาว่าเราควรขึ้น back swing ขนาดไหนดีนะครับ ผมได้ไปเรียนกับไมค์อดัมมานะครับคือหนึ่งในอาจารย์ของผม แล้วก็อยู่ใน top 100 โค้ช in the world ด้วยนะครับไมค์อดัมบอกว่านะครับการที่เราจะขึ้น back swing มากหรือน้อยนะครับจะต้องทำการ test นะครับตัวเราเองก่อนนะครับโดยการนั่งยองๆนะครับ โดยให้เข่าติดพื้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำท่านะครับ back swing นะครับการนั่งแบบนี้นะครับจะทำให้ช่วงล่างหยุดนิ่งนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะหาสวิงที่เป็น performance เบื้องต้นของเราได้นะครับว่าเราควรจะขึ้น back swing ขนาดไหนดีที่จะทำให้เราตีได้มีประสิทธิภาพนะครับ หมายความว่าไม่ใช่ว่าเราขึ้นเยอะๆแล้วจะตีได้ดีนะครับหรือว่าขึ้นน้อยๆแล้วจะตีได้มีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นเราต้องหานะครับตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ทำตามที่ผมทำให้ดูเลยครับแล้วก็จำไว้ว่าเราจะขึ้นขนาดไหนดีนะครับพอเราจำได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลอง back swing นะครับโดยใช้ตำแหน่งนะครับของการเคลื่อนที่ที่เรานั่งแบบเมื่อกี้เลยนะครับการทำแบบนี้นะครับจะทำให้การตีของเรานะครับมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ biomechanics หรือร่างกายเรานะครับเพื่อนๆก็ลองฝึกนะครับแล้วก็ลอง test ตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปฝึกนะครับแล้วก็จดจำตำแหน่งให้ดีนะครับการทำแบบนี้ก็จะทำให้เราตีได้ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีส่วนอื่นๆนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น wingspan นะครับหรือว่าในส่วนของเราเป็น posture แบบไหนอะไรต่างๆแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเบื้องต้นเลยนะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปทดลองทดสอบแล้วก็ฝึกฝนได้ครับ